โอ้โหกำลังกินปลาผมอยู่เลย โอ้โห ดูดูพี่น้อง โอ้โห ของแท้ไหมล่ะ โอ้ยดูดูนี่จะตัวเข้าไปนี่ โอ้โห เดี๋ยวผมถ่ายไว้ใกล้ครับผมแม่ดูตัว ดูดูนี่ สองตัว ลำไปชนผมตัวเดียวแย่งเงินกินด้วย ครับจริงๆไล่มันก่อนครับ เฮ้ยติดเบ็ดผมสามตัวเลยนี่ โอ้โห ติดเบ็ดสามตัว ขนลุก โอ้ ตัว เอ๊หลังเดียวติดสามตัว มันใจเย็นไหมพี่น้อง พี่น้องก็ดูครับดูอ่ะดูอ่ะดูอ่ะ ดูมันใจเย็นด้วย สัตว์มาสองตัว ไปแล้วครับ